สวัสดีครับพบกับผมลุงซ่า
กับป้าซิ่งค่ะ
วันนี้นะครับเรามาที่
วัดพุน้อยค่ะ
ลพบุรีนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีร้านค้าก็เงียบนะครับ ยอดขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยต้องมาพึ่งนะครับ
มาขอพึ่ง
หาตัวช่วยนะครับทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เขาว่านะครับ วัดพุน้อยนะครับ มีของดี
มีของดีค่ะ
ลุงกับป้าก็เลยมา
เราก็เลยมา
ครับ ก็เป็นอะไรนะเขาบอก เป็นมายกเรือ
ยกเรือนะคะแม่ตะเคียนนะคะ
นะครับ ที่บางคน เรียกว่าเศรษฐีเรือทองนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วก็ เราก็ได้จ
เราได้จองคิวแล้วและเรายกเรือพรุ่งนี้นะคะ
องคิวแล้ว นะ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ วันนี้ ร่มรื่นมากนะครับ ภายในวัด
นี่นะคะ จะต้องไปไว้ข้างในนะคะ อะไรมาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้เราจะ ไม่รู้ว่าตรงที่บูชารุกขเทวดากับแม่ตะเคียนนะคะ
ไปหา
นี่เป็นจุด บูชาลูกเทวดากับแม่ตะเคียนทองนะครับ
ขอให้รวยรวยรวยนะแม่นะ เอาแม่กลับมาบ้าน
ขยับ
สองลำ
เขย่าเลย เขย่าเขย่าเขย่าแรงๆลูก เขย่าแรงๆสิ เขย่าแรงๆ เขย่าให้หล่น อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ หนักไหมชิวหนักเขย่าแรงๆนอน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 เขย่าให้หล่น เอาอีกเอาอีกเร็ว เออ พอละพอละอ่ะอันเดียวอันเดียวพอละ20
เลขอะไรครับ ได้เลขอะไร
เลขอะไรลูกเลขอะไร
20
แล้วที่หล่นมาอันแรกอะ
20 ใช่เนี่ย โอเคกลับซื้อลอตเตอรี่
ถูกไหมถูกไหม รวยไหมลูกรวยไหม ชิวๆรวยไหม
รวย
รวยโอเคจับมือหน่อยทุกครับก่อนทุกครับแม่เราก่อน
ครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ วัดพุน้อยแล้วนะครับ ป้าซิ่ง นี่ครับบรรยากาศมายกเรือช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับเวลาที่จะเข้าไปอบรมก่อนจะยกเรือนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ คนก็มาเยอะอยู่นะครับวันนี้ เรือที่เห็นตั้งอยู่นะครับเป็นเรือที่ คนบูชาไปแล้วนะครับแล้วเอามาเสริมนะครับ ระหว่างรอเวลาอบรมก็ดู
ข้าวเหนียวสองห่อแมันบ่ อันนี้ข้าวอันนี้กี่ห่อ
ตุดไก่ย่างเอ้ปุ๊กติดตุดไก่ย่างไปหน่อย
เอาตูดเหรอ เอากี่ไม้
ตูดสัก2 ไม้
วิชาอบรม ไปอบรมทุกคนเลยเด้อเผื่อคนหนึ่งยกไม่ได้จะได้แทนกัน
อันนี้30ห่อนี่ข้าวเหนียว และนี่ตูดเข้าไปด้วย รวม ก็ไปนั่งอบรมด้วยกันหมดเลย
ก็ไปหมด
อบรมฟังธรรมะ ก่อนยกเรือ ก็หลังจากอบรมใช้เวลาอบรม1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับเกี่ยวกับการฟังเทศน์นะครับก็ได้ความรู้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวพัก เที่ยง เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่โรงทานนะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จก็ ทางวัดนัดไปเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งค่ะ
เพื่อ
เข้า
มายกเรือเข้าไปที่ยกเรือนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่โรงทานนะครับ นี่นะครับเป็นโรงทานที่ทางวัด จัดให้นะครับ
เยอะๆก็มีน้ำยาปลาเนี่ยน้ำยาไก่
มีน้ำยาขนมจีนนะครับ ส่วนด้านในโรงทานครับ โอ้เยี่ยมเลยนะพริกปลาร้า ตอนนี้หลังจาก เรายกเรือเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เรือมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ แวะ
แต่งเรือ
แต่งเรือนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในการค้าขายนะครับทำให้แม่ตะเคียนสวยเราก็ได้
ได้ครับได้ ครับผมใส่กำไรให้แม่แล้วก็ใส่ตะกร้าวางบนหลังรถได้เลยครับ
ของแต่งเต็มเลยนะครับนี่ร้านอะไรนะ
น้องเอครับผมสวัสดีครับ
นี่ นี่
ครับผม
คนขายอินดี้มากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ยินดีครับผม9 ปีแล้วครับผม
นี่ก็นะครับ
รับมาแล้วขายของอยู่นี่9 ปีแล้วผม
ขายดีครับนี่
9 ปีแล้วผม
นี่
มาแต่งได้นะครับยินดี
เศรษฐีเรือทองนะครับนี่
ครับผมยินดีครับผม
ตอนนี้ของน้องสาวคนเล็กนะครับก็แต่งแล้วนะครับสวยงามเลย
ให้แม่แล้ว
เดี๋ยวบอกแม่ตะเคียนด้วยนะ เชิญแม่ตะเคียนกลับไปอยู่ด้วยกัน นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนลำโน้นนะครับแม่ตะเคียนเป็นของป้าซิ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับให้รวยยิ่งขึ้นเนาะ จ้ารวยอยู่แล้วให้รวยยิ่งขึ้นครับ
ป้าซิ่งบอกแม่ตะเคียนด้วยไปอยู่ด้วยกันไปค้าขาย
กันค่ะช่วยกันค้าขายนะคะร่ำรวยร่ำรวย
โอเค
ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เฮงๆรวยๆครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีครับ
โอเค
นี่ไง เอาชิงช้าสวรรค์ไปนู่นแล้ว
หลังจากเราไป ยกเรือวัดภูน้อยเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดินทางกลับใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe ลุงซ่าป้าซิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกท่านกับคลิปต่อไปครับ
ปิ้งย่างจุ่มชีสไปเราเดินไม่เห็นจะมีอะไรน่ากินเลย